วิธีการเลือกและการกำหนดสะดึงในตัวโปรแกรม bernette Customizer ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เลื่อนเมาส์มาที่รูปแบบนะคะของตัวสะดึงจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ คลิกเมาส์ด้านขวาหนึ่งครั้ง ถ้าเราต้องการเลือกขนาดของตัวสะดึงให้เราแตะเมาส์นะคะ ที่บริเวณลูกศรคลิกเมาส์หนึ่งครั้งค่ะ ลองเลื่อนเมาส์ลงมาหาขนาดของตัวสะดึงที่เรามีก่อนได้เลยนะคะ ในการปักเสื้อนักเรียนเราจะใช้ขนาดสะดึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเคมานะคะ ก็จะขึ้นรูปแบบสะดึงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองเลือกรูปแบบขนาดอื่นดูบ้างนะคะ นะคะ สะดึงก็จะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ เราจะสังเกตว่าในตัวสะดึงที่เราเลือกขึ้นมาจะมีกรอบสีแดงๆขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นที่ที่สามารถปักได้จริงในตัวสะดึงนั้นๆค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกลายมาแล้วมาจัดวางอย่างในกรณีนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเซฟลายแล้วนำไปปักได้ เพราะตัวพื้นที่ของลายปักมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่ของตัวสะดึงที่รองรับได้ เดี๋ยวเรามากำหนดนะคะ วิธีการกำหนดตัวสะดึง อย่างในกรณีที่ในตัวโปรแกรมไม่มีขนาดสะดึงที่เรามีอยู่ วิธีการกำหนดก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ให้เรามาตรงบริเวณปุ่มตรงนี้นะคะ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ให้เราเลือกความสูงขนาดของสะดึงที่เรามีเลยค่ะ เดี๋ยวจนจะตั้งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คือความสูง อันนี้คือความกว้าง เสร็จแล้วให้เราเลือกรูปแบบของตัวสะดึงนะคะ ว่ามีลักษณะแบบรูปแบบไหน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบวงรีนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าก่อนได้เลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ ไม่มั่นใจก็คลิกก่อนนะคะปกติก็ที่เราเห็นก็จะมีรูปแบบแค่สองรูปแบบนะคะ ก็คือเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ กับรูปแบบที่เป็นวงรีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวชนจะตั้งเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วชนก็กดเซฟนะคะ แบบนี้มาได้ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนนะคะ ชื่อนะคะของตัวสะดึงให้เราเข้าใจนะคะหรือให้ตรงกับรุ่นจักรนะคะ ที่เราใช้อยู่ อย่างตรงนี้จนจะตั้งเป็น bernette นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรากดเซฟนะคะ กดโอเค เราก็จะได้นะคะ ตัวขนาดสะดึง สิบห้าคูณสิบห้า มาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ตัวสะดึงตรงหน้าโปรแกรมให้เราคลิกเมาส์นะคะ หนึ่งครั้ง ตัวสะดึงก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเรียกใช้นะคะ เราก็กดปุ่มตัวสะดึงขึ้นมาแบบนี้ ต้องการเปลี่ยนขนาด คลิกเมาส์ด้านขวาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ เลือกหารูปแบบ ขนาดสะดึงที่เราต้องการใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงโอเคมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ เลือกขนาดและก็การกำหนดของตัวสะดึงในตัวโปรแกรม bernette Customizer ของเราค่ะ